สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิมสวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับเกม NIKKE Goddess of Victory นะครับผมเกมมือถือนะครับที่เราสามารถต่อสู้ไปด้วยกันกับ NIKKE ในฐานะผู้บัญชาการนั่นเองนะครับผมโดยในคลิปนี้นะครับก็จะมาขอแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับผมสำหรับคนที่เล่นเกมนี้แล้วนะครับไม่ผ่านสกัดกั้นระดับพิเศษนะครับผมพอไม่ผ่านสกัดแบบพิเศษแล้วเนี่ยจะทำให้เราได้ไอเทมพวกสวมใส่หรือไอเทมอัปเกรดค่อนข้างที่จะช้ามากๆนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถมีวิธีในการผ่านให้ได้ระดับ 9 หรือคือยากที่สุดนะครับแบบฆ่ามันตายแน่นอนนะครับผมในช่วงนี้ได้จะดีมากและตัวละครเนี่ยช่วยเรานะครับผมนั่นก็คือ blanc กับ Noir นะครับสองสาวกระต่ายขาวกระต่ายดำที่นำพาโชคดีมาให้เรานั่นเองนะครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับมีวิธีในการได้โดยการเปิดกาชานะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ทั้ง2ตู้เลยนะครับโดยที่ผมอัดคลิปวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 30 เดือน 5 ปี 2023 นะครับผมเวลาของตู้กาชา Noir เนี่ยนะครับเหลืออีก 8 วันแต่ของ blanc นะครับน้องกระต่ายขาวเหลือเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นเองนะครับดังนั้นใครก็ตามที่ยังลังเลนะครับผมก็ขอแนะนำให้เปิด blanc กับ Noir นะครับผมโดยอาจจะโฟกัสที่ blanc ก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดมีได้ blanc แล้วนะครับผมแล้วแต้มไมล์สะสมสีทองเหลือก็กดคู่กันเลยก็ได้นะครับเพราะว่า blanc เนี่ยเป็นตัวละครที่จะต้องเล่นแล้วมี Noir อยู่ด้วยเท่านั้นนะครับ skill ถึงจะดีที่สุดนะครับผมถ้าเกิดไม่มี Noir อยู่แล้วก็ skill จะทำงานไม่ต่อเนื่องนะครับทำให้เล่นยากมากนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าเล่น blanc กับ Noir ดีกว่าแต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ พลาดจริงๆนะผมมาไม่ทันจริงๆนะครับหรือว่าไม่มีงบจริงๆนะครับผมอาจจะต้องรอการอัปเดต patch อีกประมาณ2 patch นะครับเพื่อให้น้อง2คนเนี่ยมีการเพิ่มเข้าไปในตู้กาชาทั่วไปหรือว่าตู้กาชาพิเศษแต่มีโอกาสออกที่น้อยกว่านั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงนะครับแต่เป็นไปได้แนะนำให้เปิดตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่านะครับผมแล้ว blanc กับ Noir เนี่ยนะครับสามารถช่วยให้เราผ่านด่านพิเศษได้ยังไงนะครับผมต้องบอกว่าทั้ง2คนนี้เก่งกาจมากๆนะครับเก่งกาจตั้งแต่ได้มาเลยนะครับผมอย่างตัวผมเองนะครับได้ blanc กับ Noir มาแล้วเนี่ยพูดตรงๆว่ายังอัพ skill ไม่เต็มเลยนะครับอย่างของ blanc เนี่ยนะครับผมอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยผมใส่แค่เลเวล0นะครับตรงสายจริงแต่ว่ายังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับผมแถม skill เนี่ยอัพยังไม่ถึงไหนเลยแค่เลเวล4กับเลเวล3เท่านั้นเองนะครับแต่แค่นี้เนี่ยก็คือเก่งแล้วนะครับผม ในส่วนของ blanc เป็นอย่างนี้นะครับในส่วนของ Noir นะครับผมก็ทำการอัปเกรดน้อยมากเช่นเดียวกันครับอุปกรณ์สวมใส่ก็คือยังไม่ได้ขึ้นระดับพิเศษเลยนะครับผม skill ก็ใส่น้อยมากครับแต่ก็ทำ damage ได้มากเช่นเดียวกันนะครับผมแล้ว2คนนี้เก่งเพราะอะไรทำไมถึงทำให้เราผ่านด่านพิเศษนะครับผมเรามาดูความสามารถกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะไปดูอย่างการเล่นกันเนาะ สำหรับ blanc นะครับผม blanc เป็นตัวละครนะครับที่ใช้อาวุธนะครับเป็นไรเฟิลจู่โจมนะครับผมก็ไรเฟิลจู่โจมเนี่ยก็คือเป็นกระสุนยิงถี่ๆนั่นเองนะครับซึ่งมีความจุกระสุนที่ 60 นัดนะครับผมและมีเวลา reload ที่ 1 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วนะครับค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับผม reload ไวมากครับ skill ของ blanc นะครับบอกไว้ว่ามี3 skill ด้วยกันเนาะ skill ที่ 1 ครับการ์ดนำโชค เปิดใช้งานหลังจากโจมตีปกติเข้าเป้า 120 นัด ดังนั้นก็คือถ้าเกิด blanc เนี่ยโจมตีจนครบ 2 ครั้ง reload นะครับผม จะทำการสร้างโล่นะครับเท่ากับ 8.58% ของ HP ผู้ล่าอันนี้คือที่เลเวล4นะครับผม ที่เลเวลตันคือจะสร้างเยอะกว่านี้นะครับ แต่คือสร้างโล่จากเปอร์เซ็นต์ HP ของ blanc นะครับผม ให้กับทุกๆคนแล้วอยู่นาน 5 วิ คุณเข้าใจไหมครับ มันสร้างโล่แบบไม่ต้องใช้ skill burst ซึ่งมันจะสร้างได้ถี่มากและเร็วมากๆครับ เรียกได้ว่าโล่เนี่ยแทบจะวนใช้ได้ตลอดเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าเกิดโล่ยังไม่แตกไปก่อน แล้วยิ่งอัพ skill เยอะ ยิ่งทำให้ blanc เลือดเยอะ โล่ก็จะหนายิ่งขึ้นมากๆครับ นี่คือดีมากๆ มันไม่ค่อยมีครับตัวละครที่แจกโล่ได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับผมไม่มีเลยนะครับ ต่อมานะครับผม skill ที่ 2 ครับแฝดกระต่าย W นะครับ skill นี้คือเปิดใช้งานหลังจากที่ burst เต็มสิ้นสุดลงนะครับผมหรือก็คือพอเรา burst เสร็จแล้วนะครับกดจนแบบแถบสีชมพูหมดแล้วนะครับ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับผม ฟื้นฟูค่า HP อย่างต่อเนื่อง เท่ากับเปอร์เซ็นต์ของผู้ร่ายทุกๆ 1 วิ เด้ง 5 วินะครับ ก็คือจะทำการเด้ง HP ปึ้ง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 5 ครั้ง ครั้งละ 1 วินั่นเอง ซึ่งมันได้เลือดแรงมากนะครับ แล้วหมายความว่า burst หมดปุ๊บก็คือ heal เลย ดังนั้นมีแต่ผลดีทั้งนั้นเลยครับ burst หมดปุ๊บทุกคนก็ได้เลือดคืนมานั่นเองนะครับผม และนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมี skill แถมอีกครับก็คือเปิดใช้งานหลังจาก burst เต็มสิ้นสุดลง โดยมีทีมเดียวกันอยู่ และก็คือมีตัว Noir อยู่นั่นเองนะครับผมที่อยู่ในสควิต777 นะครับ มันจะส่งผลกับตัวเองครับทำให้ burst skill ของน้องเนี่ยจาก 60 วิลดลงไป 40 วิหรือคือทำให้ burst น้องเนี่ยกลายเป็น burst 20 วิตลอดเวลานั่นเองครับ ซึ่งทำให้เราหมดปัญหาเลย เพราะตอนแรกเราอ่าน อุ้ย burst 2 60 วิเลยเหรอ นานเท่าลาพันเซลเลยนะ ใช้ยากหรือเปล่า ถ้าน้องอยู่คนเดียวใช้ยากครับ แต่ถ้าเกิดมี Noir อยู่นะครับผม burst 2จะใช้ได้ตลอดครับ มันจะเหลือแค่ 20 วิ และ skill ที่ 3 ครับ เป็น skill ที่ขี้โกงสุดครับ กับ skill burst นะครับผม Showtime นะครับ โดยส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดครับ ก็คือฟื้นฟู HP อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผม มันจะเหมือน skill 2 เลย แต่ติดตอนใช้ skill burst ดังนั้นคุณเข้าใจไหมครับว่าตัว blanc เนี่ยจะมีการ heal 2รอบ burst ติด heal ก่อน 1 รอบ เด้ง 5 วิปึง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 พอ burst หมดปุ๊บ heal อีก 5 วิปึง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 เนี่ยแหละครับ มัน heal เยอะมากๆนะครับผม เรียกได้ว่ามันเป็นตัวที่ละครที่มีทั้ง heal และโล่ในตัวเดียว ปกติมันไม่มีนะที่ heal และโล่ได้ไม่มีนะครับ อยากจะใช้ตัวโล่ก็โล่ไป อยากจะ heal ก็ heal ไป แต่น้องคนนี้ทำได้ทั้ง 2 อย่าง แถมอยู่ burst 2นะครับ ค่อนข้างที่จะไม่กินที่เลยนะครับ burst 3ใส่ตัว damage ได้ burst 1ใส่ตัวโลทีได้นะครับ ง่ายมากๆ ดีมากๆนั่นเองนะครับผม แล้วนอกจากนี้นะครับ นอกจาก heal แล้วเนี่ย ยังส่งผลกับพันธมิตร 1 ตัวที่มี HP ต่ำสุดก็คือแบบใกล้ตายตัวที่แบบเลือดน้อยสุดตอนนั้นนะครับผมทำให้เป็นอมตะอีก 10 วิ โอ้โห แจกอมตะ พอแจกอมตะเสร็จแล้วก็ heal คืนอีกนะครับ โหดมาก แจกอมตะไม่พอยังเพิ่ม HP สูงสุดอีก 10 วิอีก ก็คือ max เลือดก็เด้งอีกนะครับผม ซึ่งแบบโอ้โห blanc ดีมาก บวก max เลือด heal แรงนะครับ heal แรง heal รัวแจกอมตะนะครับผม และสุดท้ายครับทำให้ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในหน้าจอตอนนั้นเนี่ย ติดสถานะโดน damage แรงขึ้นอีก คุณเข้าใจไหมครับว่าสุดแล้วเรา blanc ทำอะไรได้บ้าง blanc สร้างโล่ได้ blanc heal ได้ blanc แจกอมตะได้ blanc ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นได้ เป็นตัวละครตัวเดียวที่มีความสามารถ 4 อย่าง คราวนี้ blanc เสร็จแล้วนะครับผมมาดูที่ Noir ต่อเลยนะครับ Noir เนี่ยค่อนข้างที่จะอธิบายง่าย มีหน้าที่ทำ damage จ๋าๆนะครับผม ตัว Noir เนี่ยใช้อาวุธเป็น shotgun นะครับหรือปืนลูกซอง ซึ่งความจุกระสุนคือ 9 นัดคือปกตินะครับ แต่เวลาในการ reload แค่ 0.7 วิเท่านั้น reload ไม่ถึง 1 วินะครับผม reload ไวมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครอื่นที่เป็น shotgun เหมือนกันนะครับผม ผมขอยกตัวอย่างเป็นเดรกแล้วกันนะครับ เพราะเดรกเนี่ยเราน่าจะใช้กันเยอะนะครับผมเดรกเป็น shotgun ที่ทำ damage เหมือนกันนะครับเดรกเนี่ย reload 1.52 วิ reload นานนะครับ เท่ากับว่า Noir เนี่ย reload เร็วกว่าเดรกถึง 2 เท่า อย่างเดรกเนี่ยก็จะมีความแรงในการยิง แต่มีข้อเสียคือก็ยิงไม่ถี่ใช่ไหมครับ ต้องใส่พวกชูก้าช่วย แต่ Noir เนี่ยไม่ต้องมีตัว support skill shotgun เลยเพราะน้อง reload ไวอยู่แล้วนะครับผม คราวนี้มาดู skill ของ Noir กันหน่อยดีกว่านะครับ skill Noir ครับผมอันแรกเลยก็คือเปิดใช้งานทันทีเมื่อ HP มากกว่า 70%นะครับผม และส่งผลกับทีมทั้งหมดบวก Attack ของผู้ร่ายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม ดังนั้นเรามี blanc ที่คอยเติมเลือดอยู่แล้ว เรามี Noir ที่เริ่มมาปุ๊บแจก Attack ทุกคนเลย หูน่ากลัวมากอะ่ะ คือมันไม่ต้องแบบรอยิงครบอะไรเลยมาถึงคือมันแจก พอเข้าด่านปุ๊บทุกคนเลือดเกิน 70 จริงไหม ดีมากนะครับ skill ที่ 1 เครื่องรางนำโชค skill ที่ 2 แฝดกระต่าย B นะครับผม เปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ burst เต็ม ส่งผลให้กับพันธมิตรทั้งหมด ความจุกระสุนเนี่ยบวก 3 นัดเป็นเวลา 10 วินะครับผมก็คือ 9 บวก 3 เป็นยิงได้ 12 นัด คือยิงรัวแล้วนะ และยัง reload ไวด้วยนะครับผม แถม reload อีก 30% ของ magazine ทันทีอีกนะครับ โอ้โห ยิงรัวมากอะพูดง่ายๆยิงรัวยิงทีอะนะครับผมเก่งมากๆครับ นอกจากนี้นะครับผมถ้าไม่ตายนะครับ Finale ส่งผลต่อศัตรูทั้งหมดนะครับ คือสร้าง damage 200เป็นเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีใส่ศัตรู เรามี blanc ที่เป็น burst 2ซึ่งกด skill ก่อนอยู่แล้ว blanc จะทำให้ศัตรูโดน damage มากขึ้น แล้ว Noir ก็ยังซัด damage ใส่อีก โอ้โห โคตรแรงอะแรงมากๆครับ นอกจากนี้มี skill เสริมอีกครับทำให้ทั้งหมดที่ใช้ปืนลูกซองเนี่ย ความแม่นยำเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เวลายิงอ่ะมันไม่ค่อยกระจาย มันโฟกัสแล้วมันยิงแรงยิงไกลขึ้นนะครับ อัตราแม่นยำเพิ่มขึ้น Damage ต่อส่วนที่ขัดจังหวะนะครับผมก็ดีขึ้นอีกนะครับ มันทำให้เรายิงพวกตัว Grave Digger ไอ้พวกที่มันมีวงๆที่เราต้องรีบยิงอ่ะพังง่ายขึ้น นี่ดีมากเลยนะ เวลาใครเล่นรถไฟ ใครเล่น Grave Digger เนี่ย เวลามันมีวงๆแล้วเรายิงไม่ทันน่ะ Noir มันทำให้เรายิงทันนะครับผมยิงแรงขึ้นจริงๆนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามี blanc อยู่ในทีมเดียวกันนะครับ จะทำให้อัตราแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก และ damage ส่วนที่ขัดจังหวะก็เพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นคือพอมีคู่กันน่ะแม่นยำเพิ่มนะครับ stack ไปเลย 2 อัน 2 รอบ damage ขัดจังหวะก็คือไอ้ยิงวงๆอ่ะก็ยิงแรงขึ้นอีกครับ ดังนั้นคือน่ากลัวมาก ดังนั้นก็จะกลายเป็นว่าตัว Noir เนี่ยนะครับ แจก buff attack เห็นไหมเป็นตัวทำ damage ที่แจก buff attack ให้ทั้งทีมทำให้reload ง่ายขึ้นกระสุนเยอะขึ้นนะครับทำให้อัตราแม่นยำเพิ่มขึ้นทำให้ยิง damage วงกลมเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับได้แตกง่ายขึ้น คุณใส่เดรกไปเลย เล่นง่ายขึ้นเยอะมากครับ หรือใส่ shotgun อะไรก็ได้ที่มีนะครับ sup อีกสักตัวหนึ่งแค่นี้คือเก่งมากแล้วนะครับ เก่งมากจริงๆนะครับผม คราวนี้ความเก่งของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไปลองเล่น ลบโหมด สกัดกั้นให้ดูดีกว่านะครับศัตรูของวันนี้เนี่ยก็คือตัว Blacksmith นะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่ ไม่เก่งมากกลางๆละกันนะครับ แต่มีวงๆให้ยิงนะครับผม แล้วบางคนเนี่ยยิงไม่ทันนะครับ คราวนี้นะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าความยากง่ายในการเล่นจะเป็นยังไงนะครับ ผมปล่อย auto เลยนะครับในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าไม่ยากมากนะครับผม หรือสังเกตก็คือผมชอบให้เบิร์ดโมเตเนียออกก่อนนะครับ เพราะโมเตเนียผมเนี่ย up skill ค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ครับ นี่เพิ่งผ่านไปไม่กี่วินะครับผม ตอนนี้เนี่ยศัตรูหายไปแล้ว 3 หลอด เข้าหลอดที่ 4 นะครับ นี่แบบแป๊บเดียวเองนะครับผม เร็วมากครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยพอ ตัว blanc เนี่ยช่วยซับเรื่องของ HP ใช่ไหมครับ เลือดแทบไม่ลดเลยครับ ปกติผมอะต้องใส่ตัว heal มาตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าไอ้ปืนกลจิ้วๆของ Blacksmith เนี่ยค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามี blanc เข้ามาช่วยนะครับผมทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นมากครับ แทบไม่ต้องกังวลเรื่อง HP เลยเพราะว่ามี blanc คอยเติม HP ให้ตลอดครับ เนี่ยเด้งอีกแล้ว เด้งดึงดึงดึงเลือดขึ้นไวมากครับ ผมแทบแบบถ้าไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ปล่อยตีธรรมดาเงี้ยนะครับเนี่ยจะจบแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะมีคอยแบบไปยิงวงมากนะครับ จบแล้วครับ นี่คือ blanc กับ Noir ที่ผมอัพไม่เต็มนะครับ ของยังใสๆอยู่เลยนะครับผม ไปเปรียบเทียบกับทีมอื่นที่ผมเคยใช้อะยังไม่ง่ายเท่านี้เลยนะครับ สมัยก่อนผมใช้ทีมแบบทีมใส่ลาเพนเซลนะครับ ใส่ลูปีอย่างเงี้ยเพื่อเอาชนะ แต่ก็รู้สึกว่ายังยากและนาน แต่พอมีคู่ blanc กับ Noir มันจบไวมากครับ ไม่ถึง1นาทีก็จบละ ดังนั้นนะครับผม blanc กับ Noir นะครับ เป็นตัวละครที่ควรมี แล้วข้อดีก็คือไม่จำเป็นต้องทำ3ดาวก็ได้ครับ นี่คือแค่0ดาวเก่งแล้วนะครับผม ดังนั้นนะครับใครก็ตามที่ยังลังเลนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าลังเลเลยครับ มันทำให้คุณสามารถผ่านนะครับผมทุกคอนเทนต์ที่เป็นสกัดกั้นได้ง่ายมากจริงๆครับ เสียเวลาอัพ skill นิดนึงนะครับผมไม่สักประมาณเลเวล4ขึ้นไปทุกอัน ต่อจากนั้นคือง่ายแล้วครับ ง่ายมากๆนั่นเอง ดังนั้นครับ ขอให้กระต่ายขาวและดำเนี่ยนำโชคให้คุณนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะครับผม อย่าลืมนะครับ รบกวนกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย